ไอ้ครับ พวกการตั้งตัวนะ ปล่อยหลวงว่าสแกงคิดว่า ก็เพลงนี่ก็ยังมาคอเนี่ย บอกตัวเองให้ห่าง ไม่ควรยืนอยู่ข้างเธอยิ่งใจเย็นยิ่งเพลอ เธอมีความประทับใจ บอกขอปล่อยหลวงว่าสแกง มันอย่ามาแน่น้อยใจป่ะ
อุตส่าห์ครับอุตส่าห์แก้เพลงใหม่มาให้น้อง
อุตส่าห์แกะเพลงใหม่มาคือว่าขอไปหลงว่าสแกงให้มา300ไม่ก็มาละอะไรนี่แน่นอน
แน่นอนอันนี้แน่นอนละออไทยนุ่น
ฮะ อันนี้ไอ้ถือว่า
เพลงใหม่แน่นอน
ไทยโน้ตแน่นอน
บอดี้สแลมกับบิ๊กแอดเนี่ย บบิ๊กแอดกับเดินทอยมา เพลงอย่างละ ปล่อยหลวงสแกง
เหมือนนัดกันมา
ก็ยังมาขอเพลงนี้ปล่อยหลวงสแกงมาขอเนี่ยเพลงนี้กัน เนี่ย แค่ผ่านมา เพียงสบตา ไม่ว่าใจ ถึงจะไป เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอก็เข้ามาไม่บอกไป หัวใจของฉัน ยิ่งลองดีทบทวนก็ใจยิ่งยิ่งห่วงย้อนคืนที่เดิมทุกคนช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมมาเธอมา ฉันคิดที่จะมีแค่ตัวสะกดให้เองอยากคือมองภาพที่เธอนั้นอยู่ตัวเปลี่ยนใจฉันเปลี่ยน เธอชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม เธอ บอกขอเพลงมูนี่นะ เพลงที่เขาจะได้หล่อๆเตะท่าดีๆมือเบสนี่เตะท่าอย่างดีใช่ไหม
จำเป็นละ
ขอไปหลงว่าสักไอ้เจือกอะมันต้องมีแน่ฮะ มันต้องมีแน่เตียวมาหน้าไปดิพี่เนี่ย พี่ผมขอเพลงใหม่เดี๋ยวจะมาอีหลอกมันจะมีเพลงเหรอมีอยู่ก่อนมีแล้วเนาะจะไปได้เล่นแล้วนะพอหลงมาใส่แกงน่ะ มีแล้วเนาะพี่แอนพอหลงมาใส่แกงมั้งอ่ะ พี่แอนได้หมดมั้ง ก่อนที่จะเล่นปอยหลวงวังสะแกง อันนี้ขออนุญาตเอาฮือพี่แอนก่อนนะครับ เดี๋ยวปอยหลวงวังสะแกงได้แน่นอนนะครับ เพลงต่อไปนี้เป็นแฮมโชว์หนึ่งของหมู่เฮาใน Thailand Band War วันนี้อาจจะไม่ได้เอากองชัยยามงคล อาจจะไม่ได้เอาอย่างมานัก เพราะว่าเปิ้นบอกว่าไอ้ให้มาเล่นให้คนมาฉลองแชมป์ให้ลำปูนได้ม่วนสุขใจ แต่เพลงต่อไปนี้ครับ ผมว่าน่าจะเป็นแหมหนึ่งความภาคภูมิใจที่ SL Music เฮาได้นำภาษาญี่ปุ่นในสไตล์ภาษาเฮา
นักดนตรีเหลียวผ่อหน้า
ผมก็ลุ้นไปด้วยนะ
หน้าอย่างอ้ายจะเล่นเพลงอย่างได้แฮม